สวัสดีเจ้า ปี้น้องสู่ผู้สู่คนเจ้า คลิปนี้แพงปาปี้น้องเข้าครัวนะเจ้าเนาะ ยามแลงนะเจ้า วันนี้จะมาแกงผักหวานป่านะเจ้า ใส่เห็ดขอนขาว แล้วก็ใส่ไข่มดแดงเจ้า เห็ดอันนี้มันค่อนข้างจะแห้งจะเหนียวหน้อย แพงก็เลยจะใส่ก่อนนะเจ้าเนาะ หื้อเปิ้นอ่อนสักหน้อย เปื่อยสักหน้อยเจ้า ใส่พริกแกงนะเจ้าเนาะ ในนี้ก็จะมีพริก มีหอมแดง แล้วก็ตะไคร้เจ้า ทุบเรียบร้อยแล้วเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า เดี๋ยวใส่ผักหวานเลยนะเจ้า เห็นก่อ ผักหวานนะเจ้า นี่ยอดอ่อนๆ เลยเจ้า วันนี้ใส่ลูกมันตวยนะเจ้า แกงหม้อใหญ่เลยนะเจ้า ปรุงเลยนะเจ้า ใส่น้ำปลาร้าเนาะ ประมาณทัพพีครึ่งนะเจ้า แล้วแต่ผู้มักนะเจ้า ผงนัวสักหน่อยเจ้า ใส่รสดีหน้อยนะเจ้า วันนี้แพงแกงสูตรแบบ แกงแบบอีสานนะเจ้าเนาะ ใส่เกลือหน้อยนึ่งเจ้า ตบท้ายเจ้า ไข่มดแดง เหมาะเลยเจ้า แกง น่ากิ๋นขนาดเลยเจ้า มาเน่อเจ้า ใผอยู่ใก้เจ้า มากิ๋นข้าวแลงกับแพงนะเจ้า นี่ แกงผักหวานฮ้อนๆ ไข่มดแดงเจ้า จิมก่อนนะเจ้า จิมเป้ง ได้ละเจ้า พอดีอะเจ้า ผักหวานสุกก่อน